ครับทุกท่านครับวันนี้มาอธิบายเรื่องของอ่ารถที่ไม่ใส่วาล์วน้ำทำไมเครื่องยนต์ถึงพังเร็วกว่าปกตินะครับทุกท่านและก็ เวลาที่เครื่องยนต์มันพังนั้นมันจะเสียหายมากกว่ารถที่ใส่วาล์วน้ำนะครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจและก็ได้นำไปเป็นแนวทางก็แล้วกันโดยปกตินะครับหลักการตามปกติเนี่ยนะครับอ่า รถที่อ่าพูดถึงรถที่ไม่ใส่วาล์วน้ำก่อนนะครับรถที่ไม่ใส่วาล์วน้ำนะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องปั๊บนะเวลาเราสตาร์ทเครื่องปั๊บน้ำจากหม้อน้ำนะครับน้ำจากหม้อน้ำจะถูกปั๊มน้ำดูดเข้าไป นะครับปั๊มน้ำดูดเข้าไปแล้วก็ส่งเข้าไปนะครับส่งไปตรงเนี้ยนะครับส่งเข้าไปที่เครื่องยนต์นะครับส่งเข้าไปที่เครื่องยนต์ทีนี้ เมื่อเครื่องยนต์เกิดการสันดาปหรือว่าการทำงานมันก็จะเกิดเป็นความร้อนนะครับน้ำที่มันวิ่งเข้าไปมันจะไปนำพาความร้อนออกมานี่ออกมาท่อบนเห็นไหมออกมาท่อบนมาที่หม้อน้ำนะครับอ่าอันนี้แหละนะครับ มัน อ่าจะเรียกได้ว่ามันไม่มีวาล์วน้ำมันลักษณะการทำงานมันจะเป็นแบบนี้นะให้ฟังดีๆน้ำวนจากหม้อน้ำเข้าไปที่เครื่องยนต์ออกมาจากเครื่องยนต์นำความร้อนออกมาปั๊บ ยังไม่ได้ระบายความร้อนเลยยังไม่ได้ระบายความร้อนถูกปั๊มน้ำดูดวนกลับเข้าไปอีกไปบวกเอาความร้อนอีกแล้วก็วนออกมาที่หม้อน้ำนะครับมันจะวนซ้ำซากอยู่แบบนี้โดยไม่มีการระบายความร้อนที่ดีพอเพราะว่านะครับเพราะว่าไม่ใส่วาล์วน้ำนะครับไม่ใส่วาล์วน้ำนะ ทีนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นรถที่ใส่วาล์วน้ำล่ะ นะครับถ้าเป็นรถที่ใส่วาล์วน้ำมันดีมันต่างกันตรงไหนนะครับก็คือ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะเมื่อเครื่องยนต์ทำงานปั๊มน้ำนะครับดูดน้ำเข้าไปนะครับดูดไปดันเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์นะทีนี้นะครับถ้าหากว่าเครื่องยนต์ หรือว่าอุณหภูมิน้ำยังไม่ร้อนนะครับเครื่องยนต์หรือว่าอุณหภูมิน้ำยังไม่ร้อนวาล์วน้ำจะไม่เปิดนะครับวาล์วน้ำจะยังไม่เปิดให้น้ำวนนะอ่าวาล์วน้ำจะยังไม่เปิดให้น้ำวนปั๊มน้ำมันก็หมุนฟรีทิ้งไปเฉยๆนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เครื่องยนต์มันร้อนนะครับเมื่อไรก็ตามที่เครื่องยนต์มันร้อนนะครับไอ้วาล์วน้ำเนี่ยนะครับวาล์วน้ำมันก็จะเปิดนะครับเปิดให้น้ำที่ร้อนนะครับอ่าน้ำที่ร้อนเนี่ยท่อนี้ออกมาจากเครื่องนะน้ำที่ร้อนนะครับเมื่อวาล์วน้ำร้อนนะครับวาล์วน้ำจะเปิดเปิดให้น้ำนะครับถูกดันเข้าไปที่หม้อน้ำ นะครับไอ้น้ำร้อนที่ดันเข้าไปหม้อน้ำนะครับอ่าฝั่งทางนี้ฝั่งขาออกนะครับน้ำร้อนดันเข้าไปที่หม้อน้ำฝั่ง อ่าเขาเรียกว่าฝั่งขาเข้าสิฝั่งขาเข้าน้ำดันไปที่หม้อน้ำฝั่งขาออกนะครับถูกดูดเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์นะครับอ่านั่นหมายความว่านะนั่นหมายความว่า นะครับน้ำร้อนออกมาปั๊บนะครับมันจะมาระบายความร้อนนะครับส่วนน้ำที่เย็นจะถูกดูดเข้าไปภายในตัวเครื่องยนต์ นะครับทีนี้น้ำที่เย็นนะครับน้ำที่เย็นเข้าไปภายในตัวเครื่องยนต์นะครับก็ต้องเข้าใจคำว่าน้ำเย็นเข้าไปภายในตัวเครื่องยนต์ นะครับถ้าหากว่าอุณหภูมินะครับ มันยังไม่ร้อนนะครับ อ่าอุณหภูมิน้ำยังไม่ร้อนวาล์วน้ำมันก็ยังไม่เปิดนะครับเมื่ออุณหภูมิร้อนได้ที่วาล์วน้ำเปิดมันก็เกิดการหมุนเวียนเป็นระยะนะครับไม่ใช่ว่าหมุนเวียนเป็นวงเวียนนะมันหมุนเวียนเป็นระยะเข้าไปแล้วหยุดก่อนนะครับเพราะว่าน้ำที่เย็นเข้าไปมันก็ไปลดอุณหภูมิของวาล์วน้ำวาล์วน้ำมันก็หยุดการทำงานมันก็ปิด นะครับหรือว่าเปิดน้อยลงนั่นเอง ทีนี้นะครับเมื่อน้ำร้อนมันถึงจะเปิดอีกรอบนึงมันถึงจะวนน้ำเข้าไปนะครับ ในช่วงที่วาล์วน้ำนะครับยังไม่เปิดเนี่ยนะครับ ในช่วงที่วาล์วน้ำยังไม่เปิดเนี่ยน้ำอยู่ในหม้อน้ำเนี่ยนะครับจะถูกระบายความร้อนนะครับจะถูกระบายความร้อนก่อนค่อยวนนะครับพอวนเข้าไปนะครับ น้ำเย็นก็ไปลดความร้อนของเครื่องยนต์แล้วก็ไปลดความร้อนของวาล์วน้ำวาล์วน้ำมันก็ปิดตัวลง นะครับพอวาล์วน้ำปิดตัวลงนะครับน้ำมันก็ยังไม่วนเต็มที่มันก็มีจังหวะนี้แหละนะครับที่มันจะระบายความร้อน ออกไปจากน้ำนะครับระบายความร้อนนี่แหละนะครับเป็นเหตุผลที่ว่านะครับ ถ้าไม่ใส่วาล์วน้ำเครื่องยนต์จะพังเร็วเพราะว่าน้ำมันอมความร้อนนะครับโดยเฉพาะรถวิ่งในเมืองติดๆนะครับอ่าในเมืองที่มีรถติดมากๆเนี่ยมันการระบายความร้อนมันไม่พอนะครับจึงจำเป็นจะต้องใช้วาล์วน้ำกักน้ำไว้ให้หม้อน้ำระบายความร้อนออกไปก่อนค่อยวนนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีวาล์วน้ำเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ น้ำที่ร้อนยังไม่ได้ระบายความร้อนเลยน้ำที่ออกมาจากเครื่องยังไม่ได้ลดความร้อนลงเลยถูกวนกลับเข้าไปอีกแล้วไปบวกความร้อนแล้วก็วนออกมานะครับยังไม่ได้ระบายความร้อนก็วนกลับเข้าไปอีกนะครับซึ่งมันแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับระหว่างมีวาล์วน้ำกับไม่มีวาล์วน้ำถ้ามีวาล์วน้ำปั๊บ นะครับวาล์วน้ำจะปิดไว้ก่อน นะสร้างอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีพออุณหภูมิที่พอดี น้ำนะครับถึงจะถูกปล่อยมาที่หม้อน้ำ ไอ้น้ำส่วนไอ้น้ำตัวก่อนหน้านี้ที่มันอยู่ในหม้อน้ำมันระบายความร้อนแล้วมันค่อยจะถูกดูดเข้าไปนะครับมันจะวนเป็นระยะวนเข้าไปแล้วก็หยุดวนเข้าไปแล้วก็หยุดวนเข้าไปแล้วก็หยุดนะครับอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับระบบระบายความร้อนนะครับก็ อ่ะให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจตามนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของเทอร์โมสตัทนะครับทุกท่าน